กี่เปอร์เซ็นต์จริงๆเป็นตัวเลขที่เล็กน้อยมากถือว่า
อ้าวเรารู้ทฤษฎีผลประโยชน์เรารู้หุ้นจะต่ำสุดจะสูงตรงไหนไม่เข้าหุ้นเยอะๆเหรอครับ
นี่ไงคำถามเนี่ย ก็มีแต่คนถามผมแบบนี้เยอะนะแต่ว่าผมบอกให้เลยนะว่า
อ่า
อะไรที่ดีลกับอารมณ์ มากๆอันนั้นจะยากกว่านี่เป็นหลักการ ตลาดหุ้นดีลกับอารมณ์เยอะมากคุณต้องสู้กับใจตัวเองคุณต้องมีสติ ยากกว่า real estate แน่นอนเพราะฉะนั้นผมก็จะให้
ครับ
น้ำหนักกับมันน้อยโอเคผมเข้าใจทฤษฎีผมรู้ทุกอย่างว่ากลไกอะไรมันเป็นยังไงแต่มันก็ยังกระทบอารมณ์อยู่ดีนะ
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ย property ก็ยังง่ายกว่าอยู่ดีเพราะว่าอะไรที่นิ่งกว่าเนี่ย สิ่งนั้นจะง่ายกว่าเสมอที่เขาบอกว่าอารมณ์มาปัญญาหายจริงที่สุด
ครับ
เรายิ่งหลีกเลี่ยงอะไรที่กระทบอารมณ์มากแค่ไหนเราก็จะ โอกาสชนะก็จะมากแค่นั้นคืออย่างนี้ผมมีทางเลือกด้วยผมมีทางเลือกที่ง่ายกว่าอยู่ใน คือบ้านผมอะทุกคนเป็นเลือดของนักธุรกิจหมด เพราะฉะนั้นความเป็นนักธุรกิจมันง่ายกว่าในหุ้นยังไงก็ง่ายกว่าถ้าผมไม่มีทางเลือกเลยนะ ผมคิดว่าผมก็จะสู้กับใจตัวเองให้ชนะ แล้วเล่นหุ้นสร้างพอร์ตหุ้นให้ใหญ่ก็ไม่น่าจะยากเกินไปเพราะว่าเราเข้าใจกลไกระบบผลประโยชน์เรา
อืม
ไอสิ่งที่จะกระทบอารมณ์เราเนี่ยมันก็จะลดทอนไปเยอะคือ VI เนี่ย ถูกอารมณ์บั่นทอน เยอะมากนะ VI ต้องดีลกับใจตัวเองเยอะมากเพราะ VI ยอมรับเลยว่า VI คือสู้กับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ คือเรื่องของวงจร
ครับ
VI ยกสองมือเลยบอกยอมแพ้ ฉันไม่รู้ฉันไม่สู้ฉันไม่ยุ่ง
เออ
ฉันออกนอกวงจรฉันไปอยู่เฉยๆยอมแพ้เลยยอมแพ้ตั้งแต่ไก่โห่เลยระบบถึงไม่ชอบไงกินเงิน
ตลาดจะขึ้นจะลงอะไรฉันไม่เอาด้วย
VI ไม่ได้ระบบเชิญยังไง
เออเออ
VI เย้ายวนหลอกล่อ VI ก็ไม่เข้า VI ยอมแพ้ก่อนเลยเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตยอมแพ้จะมาถามแล้วหุ้นจะขึ้นหุ้นจะลงเพราะอะไรยังไงยอมแพ้ไม่รู้ไม่สนไม่เอาอย่ามาถาม
อืม
แต่จะชนะ ด้วยการไม่ต่อสู้ เพราะฉะนั้น VI เนี่ยถูกกระทบอารมณ์เยอะมาก VI ต้องท่องคาถา ไม่ขายไม่ขายไม่ขายไม่กลัวไม่กลัว
เออ
นะเหตุผลไม่ดีชี้ให้ขายทั้งนั้นสื่อก็บอกขายนักวิเคราะห์ก็บอกขายคนนั้นก็บอกขายเหตุผลก็ไม่ดีฟันโฟก็ออกต่างประเทศก็ขายท่องคาถาไม่ขายอย่างเดียวเพราะอะไรไม่รู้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 นะหาคำตอบไม่ได้ VI ไม่รู้หรอกว่าทำไมต้องไม่เล่นกับวงจรแต่รู้ว่าไม่เล่นกับวงจรแล้วชนะเพราะฉะนั้น
ครับ
VI จะถูกดีลกับอารมณ์เยอะมาก คนเป็น VI แล้วชนะตลาดได้ถึงนับคนได้ไงใช่ไหมแต่ระบบผลประโยชน์ไม่ใช่
อืม
ดีลกับอารมณ์น้อยกว่าเยอะเพราะอย่างน้อยในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวเรารู้ ว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวและกลัวเพราะอะไรมีเหตุมีผลแต่ก็ยังกระทบอยู่ดีก็ยังต้องเล่นกับและยังมีโอกาสคาดเคลื่อนอยู่
อืม
นึกออกไหมการคาดเคลื่อนของเวลาและราคา ต่างๆมันก็ยังส่งผลต่อใจเราอยู่ดีแต่ในที่ดินถ้าคุณซื้อแปลงนี้10
ครับ
ล้าน ผ่านไปอีกปีนึงจะ9 ล้านจะคุณไม่เห็น
อืม
คุณไม่เห็น
ราคามันไม่โชว์ทุกวันให้เรารู้นี่
มนุษย์อยู่บนอารมณ์มากกว่าเหตุผล ไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริง เราต้องเข้าใจตรงนี้ เราจะชนะ โลกของความเป็นจริงได้เราต้องรู้เท่าทันใจและอารมณ์ตัวเองและชนะตรงนั้นไม่ได้อยู่บนเหตุบนผลเลยนะการที่จะชนะ และจะเป็นคนร่ำรวยเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆถามว่าตลาดหุ้น
อืม
ถ้าเราถือหุ้นน้อยๆไม่เป็นไร10 บาทตกเหลือ9 บาทไม่เป็นไรมี200หุ้นมี 2,000 หุ้นใช่ไหมมี 20,000 หุ้นมี
อ่ะ
200,000 หุ้นเฮ้ยชักเป็นเรามีสัก2 ล้านหุ้นหรือมี100 ล้านหุ้นสิ 10 บาทเหลือ8
โอ้โห
บาทนี่เรื่องใหญ่มากนะแล้วถ้าเหลือ5
โอ้
บาทอ่ะ ใครจะสู้กับใจตัวเองได้แบบนั้นก็น้อยคนถึงน้อยคนที่จะเป็นอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง10 บาท10 บาทเหลือ5 บาทโอเคละ สู้กับใจตัวเองง่ายถ้าคุณเป็นเลือดของนักธุรกิจนะคุณสู้ง่ายเพราะอะไรก็ซื้อเพิ่มไปสิก็ธุรกิจมันก็ยังดีอ่ะใช่ไหม
เออเออ
ธุรกิจก็ยังโตดูงบก็ยังถูกมากๆเลย
ราคาถูกอีกต่างหาก
จ่ายปันผลดีอีกด้วยกลัวอะไรอ่ะ ขาดทุนครึ่งหนึ่งไม่กลัวซื้อ ทำใจพอได้นะสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจไม่กลัว ขึ้นมา10 บาท15 บาท20 บาทตกมา15 บาทเอาละสิ
<laughs> ขายไปตั้งเยอะนะ
ยากกว่าตอนแรกอีกนะ
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราถือหุ้นอยู่100 ล้านบาทเราขึ้นไป200 ล้านบาทอยู่ดีๆหายไป50 ล้าน กลับมาเหลือกำไร 50 ล้านอีกแล้ว
โอ้โห
นักธุรกิจก็นักธุรกิจเถอะ ก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้เสียดาย
หายไป50,000ผมก็เครียดแล้ว
ถูกไหมนี่ไง
เออ
แล้วถามว่าทำไมผมต้องมาดิวกับเรื่องพวกนี้ในเมื่อผมมีทางเลือก
อ๋อ
ผมมีทางเลือกนะอย่าลืม
ก็ไปดูที่มันไม่มีราคาซะ
ผมไป ไม่มีต้องเห็น
เออไม่
และซื้อที่ดินง่ายจะตายเขารู้กันไปทั่วเลยว่าซื้อที่ดินนะ แพงก่อนซื้อหลังซื้อแล้วถูก เชื่อผมไหม
เออ
กัดฟันปิดตาซื้อไปเลยกำไรทุกคน ที่ดินจะแพงก่อนซื้อแค่นั้นน่ะหลังซื้อแล้วถูก
อ๋อ พอเงินมันออกไปแล้วไม่เป็นไร
ถูกละผ่านไปเดือนหนึ่งโอ้ดีใจที่ซื้อผมไม่น้อยคนมากที่1
เออ
ใน 10ที่ผมจะเห็นซื้อที่ดินแพงๆแล้วผิดหวังเสียใจไม่มีหรอกมันจบไปแล้ว จบไปแล้วสบายแล้ว
เดี๋ยวแต่ต้องไปหาความรู้ก่อนนะ
ต้องไปหาความรู้ก่อน
ไม่ใช่เอาไปซื้อคนละแปลงคนละแปลงไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไปซื้อแบบอะไรก็ไม่รู้นะหมายถึงซื้อของดีมี
เออเออ
potential แล้วซื้อแพงอ่ะกัดฟันก่อนซื้ออ่ะ
อืม
หลังจากนั้นข้างบ้านจะขายข้างเคียงแต่โอ้เราไม่เห็นเราไม่รู้
เออเออ
สบาย แพงก่อนซื้อหลังซื้อแล้วถูกรับรอง
ครับ
แล้วไม่ต้องแล้วถือระยะหนึ่งกำไรแล้ว
อืม
กำไรแล้ว
อันนี้เป็นหลักๆของคุณวิชัย
ครับ
นี่ยังดีนะคุณวิชัยอาจจะถือไม่เยอะผมเคยถามคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์โอ้มีอยู่4-5 หมื่นล้านอะ วันหนึ่งหุ้นหายไป10%นี่หายไป4-5 พันล้าน คุณทองมาบอกว่าไม่ต้องดูราคาดูแล้วเครียด
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหม
เออ
แต่นี่ก็เป็นข้อยกเว้นนะความเป็นเจ้าของธุรกิจเขาต้องถืออยู่แล้วแล้วเขาต้องไม่ดูอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ขายด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาขายได้
เขาขายได้บ้างแต่มีข้อจำกัดในตลาดไหมว่าความเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่ ไม่มีครับ
โอเค
แต่
แต่ว่าโดย nature ของนักธุรกิจเขาจะไม่ขายเขาจะไม่ขายหรอก
ใช่ เพราะเขาเป็นเจ้าของ
เขารวยจากการระดมทุนเอาหุ้นเข้าตลาดแล้วเขาก็ได้ส่วนต่างตรงนั้นใช่ไหมเขารวยจากตรงนั้นเขาไม่ได้รวยจากการซื้อขายขายนะหลังจากนั้นราคาเท่าไหร่เขาไม่สนละใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็รวยจากธุรกิจ
อืม ครับ ใช่ นี่